ปี16ปี1ปีอะไรนะปี19 6 ตุลา19 14 ตุลา16ก็มีการสลายการชุมนุมหรือแม้แต่คนเสื้อแดงที่ถูกบอกว่าเป็นพวกเผาบ้านเผาเมืองเผาพ่อมึงสิ หลายคนเขายังไม่ยังไปเข้าถึงเซ็นทรัลเวิลด์พวกมึงยึดครองไว้หมดแล้ว และไอ้คนที่มึงบอกว่าเผาเขาถือถังดับเพลิงไอ้โง่ แล้วหาว่าคนเสื้อแดงเผาบ้านเผาเมืองเหตุการณ์จลาจลเหล่านั้นมันเกิดขึ้นหลังจากการสลายการชุมนุมของรัฐชั่วที่มี อภิสิทธิ์ที่มีสุเทพและมีประยุทธ์ เป็นผู้อำนวยการ และมีประสิทธิ์ไม่ได้อยู่เบื้องหลังครับ ประสิทธิ์อยู่เบื้องบนคอยสั่งการ เส้นทางนี้คือเส้นทางแห่งสัจจะไม่ว่าพวกคุณพวกป้าพวกน้าพวกยายพวกลุงจะถูกใส่ร้ายมากี่สิบปีวันนี้ความจริงมันได้เปิดเผยแล้วว่าพวกเราคือสัจจะและพวกเขาคือสิ่งหลอกลวง ยิ่งนานวัน ดวงตาจะยิ่งสว่างเพิ่มมากขึ้น ผมรับรองครับ เด็กรุ่นใหม่ไม่กลายเป็นสลิม และสลิมที่รักษาไม่หายมันจะตายไปเอง และจะมีสลิมกลับใจอีกมากมาย ยืนมาอยู่ข้างเรา อยากให้ทุกคนอ้าแขนยอมรับพวกเขาเปิดพื้นที่พวกเขาแล้วเราจะร่วมเดินไปในเส้นทางแห่งความสัจจะสัจจะที่จะต่อสู้กับความหลอกลวงที่อยู่เบื้องบน เราจะเอาฟ้าลงมาอยู่กับดินฟ้าและดินนั้นเสมอกันหากไม่มีดินฟ้าจะค้ำอยู่ได้อย่างไร ด้วยสัจจะแห่งพรรคก้าวร่วม ที่หมายถึงพรรคพวกเราที่จะเดินไปด้วยกัน พรรคก้าวล่วงคือผู้คนที่เดินมารออยู่ที่ปลายทางนานแล้วและเราจะบอกว่าเดินมาด้วยกันเดินมาด้วยกันเดินไปด้วยกันนะครับเดินไปด้วยกันนะครับ เพื่อระลึกถึงวีรชนเดือนตุลา วีรชนพฤษภา53วีรชนพฤษภา35เดี๋ยวผมจะขอให้ทุกคนที่ยังอยู่ที่นี่ ได้จุดเทียน เพื่อรำลึก ถึงดวงวิญญาณ และไม่ใช่แค่ดวงวิญญาณ ถึงคนที่มีชีวิตอยู่ แต่ระลึกถึงอวัยวะที่พวกเขาจะต้องสูญเสีย ระลึกถึงความทรงจำที่พวกเขาจะต้องเจ็บปวดและระลึกถึง เวลา ในการต่อสู้ ที่เราจะสู้ไปด้วยกัน วันนี้ 3 ตุลา อีก 3 วันคือ 6 ตุลาเราจะเจอกันที่ธรรมศาสตร์ และ 14 ตุลาก็จะมีงานรำลึกที่นี่ นะครับ
ท่านหัวหน้าคะ
ขอคารวะครับผม
ท่านหัวหน้าคะ อยากให้เรียนเชิญ สองพศมาเป็นที่ปรึกษาพรรคน่าจะดีนะคะ
สพสเป็น เรียนเชิญสพสมาเป็นที่ปรึกษาพรรคใช่ไหมครับเป็นผู้ทรงคุณวุฒิของพรรคอยู่แล้วฮะ นะครับ นรกครับนรกเลย วันนี้ ผมพูดมายาวๆเนี่ยสาระสำคัญมีอยู่อย่างเดียวคือนรกครับนรก นะครับ หวังว่าเขาจะมองขึ้นมาแล้วเห็นนะ แล้วหวังว่าใครสักคนจะได้ลงไปมองพร้อมๆกัน ขึ้นมานรกครับนรก นะครับช่วยจุดไฟต่อให้กันด้วยฮะ เทียนที่เราจุดส่องแสง มันอาจจะดับลงเมื่อถูก แรงลมครับ เทียนที่เราจุด มันอาจจะดับลงเมื่อสิ้นไขของมัน เทียนที่เราจุด มันอาจจะดับลงเมื่อกิจกรรมนี้จบลง แล้วเราดับมัน แต่ผมเชื่อว่าเปลวเทียนนี้จะส่องแสงสว่างอยู่ในใจพวกเราทุกคน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ไม่มีอำนาจใดในโลกล่า ผู้ปกครองต่างมาแล้วสาบสูญ ไม่มีใครล้ำเลิศน่าเทิดทูน ประชาชนสมบูรณ์นิรันดร์ไป เมื่อยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่ ประชาชนย่อมมีชีวิตใหม่ เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ ประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินอีกหนึ่งบทกวีครับ